สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับ เดี๋ยวมาดูยางกันว่ายางที่ใช้ไปแล้ว หมื่น โลเนี่ยกับ OTANI รุ่น เค ซี สองพัน เป็นยังไงบ้าง เรามาลองดูเนื้อยางกันนะฮะ ก็คือโดยรวมเนี่ยถ้าลองกดดูเนี่ย ยางยังมีความให้ตัวที่นุ่มอยู่นะครับ ยังไม่มีการแข็งกระด้างนะ ตัวยางตัวนี้เป็นปี โอ้ สัปดาห์สี่เจ็ดนะครับ ปีสองศูนย์โอ้แต่ว่านี่ลูกค้ามีไปเบียดฟุตบาทมานิดนึงนะครับเนี่ย อันเนี้ยแผลลักษณะเนี้ยยังไม่สามารถเคลมได้ จริงๆแล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะไปมีหัวข้อหัวข้อหนึ่งที่จะพูดถึงเรื่องของการเคลมยางกรณีเบียดฟุตบาทมานะครับ ว่าต้องเบียดเข้าประมาณไหนถึงจะสามารถเคลมได้ อ่าเดี๋ยวเราลองดูโดยรวมนะครับ ตัวหน้ายางเป็นยังไงลองดู เพราะผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะกับหมื่นโล เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่าครับว่าลูกค้าเขาใช้แล้วเขารู้สึกประทับใจหรือเปล่า นี่ผมอยู่กับลูกค้าที่เอายางมาสลับหมื่นโลแรกของ OTANI นะครับเขาใช้รุ่น
ครับ
เค ซี สองพัน พี่รู้สึกยังไงบ้างกับตอนที่ใช้ไปตอนแรกครับ
ก็ มันก็มีความเสียงมันก็เงียบ ครับเหมือนโลแรกก็ก็เงียบ
เนื้อยางก็ค่อนข้างออกไปทางนุ่มใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับเนื้อเนื้อยางจะจะนุ่ม
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวต้องเทียบกับยี่ห้อเก่าของพี่ก่อน
ครับผม
ตอนยี่ห้อเก่าของพี่ตอนแรกพี่ใช้ยี่ห้ออะไรครับ
อ่าเป็นมิชลินครับ
มิชลินรุ่น Pilot Sport
ของ อ่า Pilot Sport สี่
Pilot Sport สี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็
ครับ
หลังจากผ่านไป หมื่น โลเนี่ยมาสลับแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าไม่คุ้มใช่ไหมในการใช้เปลี่ยนยางชุดนี้ตัดสินใจเปลี่ยนยางชุดนี้ไป
ก็ผมมองว่ามันก็คุ้มครับคุ้มกับราคา
คุ้มกับราคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
จริงๆเมื่อกี้ผมแอบเห็นรอยที่ยางของพี่มีรอยเบียดไปนิดนึงด้วยนะ
ครับ
จริงๆไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันเบียดลึกกว่านี้นิดนึงอ่ะมันจะสามารถเคลมได้ด้วยเขาเรียกว่าประกันอุบัติเหตุร้อยวันบาทบนแตกต่ำก็คือ
ครับ
มันยังมีประกันตัวนี้ครอบคลุมอยู่ ไม่แน่ใจว่าอันนี้พี่เปลี่ยนไปนานแล้วหรือยังครับ
ครับ เอ่อเพิ่งเปลี่ยนยังไม่ถึงสามเดือนนะครับ
โอ้ยังไม่ถึงสามเดือนใช่ไหม
ก็ประมาณประมาณประมาณสองเดือน
ก็ถือว่าใช้รถเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่เพราะผมวิ่งเอ่อบางนานวนคร
โอ้
ไปกลับทุกวันใช่ครับ
โอ้งั้นก็น่าจะคุ้มสำหรับชุดนี้ของโอตานินะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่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  ใช่ครับ
ที่ไว้ใจใช้ยางโอตานินะครับยังไงทางร้านขอมีอะไรก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ได้ได้ ได้ครับครับผมขอบคุณครับ